สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้นะครับพบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็มารีวิวสินค้ากันอีกแล้วนะครับตัวนี้เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับเปลี่ยนสีได้สิบหกสีนะครับตัวนี้นะครับเปลี่ยนสีได้สิบหกสี มีรีโมทนะครับเดี๋ยวมาดูกันตัวนี้จะเป็นหลอดขนาดสิบสองวัตต์ นะครับ สิบสองวัตต์นี่หลอดประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรีโมท นะครับรีโมทปรับได้ สิบหกสีนะครับสามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะครับตัวนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวไปลองเปลี่ยนกันนะครับ ว่ามันจะ แสงมันจะโอเคไหมนะครับ ความสวยมัน ได้ไหมนะครับ มันปรับสีได้ตรงไหมนะครับ เดี๋ยวไปทดลองเปลี่ยนกันดูนะครับ ถอดหลอดเก่าออกได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่หลอด แอล อี ดี เข้าไปนะครับ หมุนเกลียวเข้าไปเลยนะครับ ปกตินะครับเหมือนเราเปลี่ยนหลอดไฟทั่วไป หลังจากนั้นเราก็กดรีโมทได้เลย อันนี้เป็นแสงขาวอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะกดเป็นสีต่างๆให้ดู อันนี้เป็นสีแดง สีส้ม สีเขียว สีเหลือง สามารถเป็นแบบกระพริบได้ หรือแบบเปลี่ยนสีช้าๆก็ได้ อันนี้แสงขาวอย่างเดียว สว่างครอบคลุม อันนี้สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า เปลี่ยนได้ตามต้องการเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับพิกัดสินค้าใต้คลิปวิดีโอ ไปกดดูกดสั่งซื้อกันได้เลย อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แสงขาวปกตินะครับ สว่างเหมือนหลอดไฟทั่วไป สามารถปิดได้นะครับ ปิดผ่านรีโมทได้ เปิดผ่านรีโมทได้เลย นี่ครับ ลดแสงได้ ลดแสงได้ เพิ่มแสงได้ มีทั้งหมด สิบหก สีนะครับคุณผู้ชม มี สิบหก สีนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีเปลี่ยนก็เปลี่ยนเหมือนหลอดไฟทั่วไปเลยนะครับ ราคาไม่แพง พิกัดสินค้าใต้คลิปวิดีโอ กดคำว่าเพิ่มเติม กดเข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป จะมาทำอะไร จะมารีวิวอะไร กดติดตามไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ